ເບິ່ງໝາກສະຕໍເບີຣີສົດ ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆແດງໆ
Can you How come it's so shiny, huh?
ສົດໆຈາກຕົ້ນເລີຍ ຫວານຫວານນ້ຳຫຼາຍຫຼາຍ ມື້ນີ້ເຮົາເກັບເມືອສ່ຳນີ້ເນາະ ສະບາຍດີพ่อแม่พี่น้องหมู่คู่หมดทุกคนกลับคืนมาพบกับสาวลาวอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวลาวจะพาทุกคนไปสวนหมากสตรอเบอรี่ ไปเก็บหมากสตรอเบอรี่ มื้อนี้ก็เป็นเช้ามื้อวันอาทิตย์ อากาศก็ดีดี มาเด้อถ้าผู้ใดว่างนำสาวลาวไปเก็บหมากสตรอเบอรี่เนาะ ตอนนี้เราใกล้จะฮอดแล้วเนาะสวนหมากสตรอเบอรี่ บัดนี้เราก็มาฮอดสวนหมากสตรอเบอรี่แล้วสวนเขาเจ้าใหญ่ๆกว้างๆนำมาเด้อทุกคน ฮอดสวนหมากสตรอเบอรี่แล้วเบิ่งหมากสตรอเบอรี่แดงเต็มหมดเลย โอ้ยบ่งามเจ้ายังเก็บขึ้นมาอยู่ Hi baby อีลาเฮ็ดหยังฮะ
Picking strawberries.
Oh, picking strawberry, you know how?
Yeah.
ซอกซอกซอกตุ่นแนวไหน
What?
Pick the pick which one?
The ones that aren't
Oh.
squishy and small
The car looks like a Jeep.
And burnt.
ใส่ Let me see. Wow, inside a lot. Ooh, wow, you got a big one. โอ้คือมีลายแฮะโอ้ Look at mommy, cheese.
Cheese.
Okay, pick. นี่ทอมมี่มาเอานี่ทิม over here เอาวางไว้ให้ปเก็ตนะ over there. No, no good.
Why did all my shoes work?
ว้าว ได้หลายแฮะอีละ Cheese. Okay.
Can, can, can you find the live strawberry?
มีตัวหน่วยใหญ่
But it's not shiny like this, huh? It's very shiny.
This one is so
How come it's so shiny, huh?
Yeah.
Because of
He's eating straw now.
โอ้ยไปเห็นมาไกล
เก็บมักสตรอเบอรี่ช่วยเก็บมักสตรอเบอรี่โอ้ช่วยเก็บได้หลายแฮะ
เจ้าคือเก็บเอาแต่หน่วยขี้ลายกี่กระตุกกระติดอยู่เว้ย
Still good to eat.
เอาใส่ปากไว้คันมั้ย
วันนี้สิหากันเมือแล้ว Let me see, Jamie. Wow, got a lot of strawberry. มันจะหน่วยงามๆ ไปไปไปจ่ายเงินมานี่
Where's cherry?
No cherry.
No cherry.
ก็เอามักอันสตรอเบอรี่ไปจ่ายเงินเขาเจ้าก็สั่งเอาไปสั่งจ่ายเงินเบื้องนี้เขาเจ้ายังบ่ได้ขนเข้าป้าคนยังบ่ได้เก็บได้ยินปากกะลาย
เก็บที่แล้วสิ
ยังถ้ามันเก็บมันก็ต้องมีหอยขนย่างแตกเลยเนาะ
ก็กับแป้ง
งามขนาดเลยเนาะป้าหลายหลายว่ะปิด
เอาเก็บมาอีกเอาไปเฉลยเก็บมาอีก
เขาก็มาเรียนคิวจ่ายเงินจับดีๆลูกมันสตรอเบอรี่มันเหี้ยอะไร
จ่ายเงินเลยจ่ายไป
สตรอเบอรี่ของเก็บได้คนกำลังเก็บอยู่ก็ได้
Hockey and uh, soccer. Should go see see the stadium.
I like international.
They, they, they see.
Where?
But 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 you're gonna play here is work. You're gonna play here more game than in Canada.
Where's North America?
I'm good. How are you? Really good.
Five pounds.
Enjoy your weekend. Thank you very much.
Keep coming.
Twenty fifty.
No box.
No.
Twenty fifty, please. Thank you.
Nice day, huh?
It's a nice day to
Probably too cold for you.
No, I don't mind it.
And then the berries get
Much better than the alternative, right?
Thank you.
Thank
Thank you so much. Have a good day.
Thank you.
Thirty-six forty plus the box.
แล้วสาวสาวสาวเอ็ดดอนปลายสาวเอ็ดสาวสาวดอนบอกบริจายหอบอกของปีกายนี่ได้จ่ายบอกกันสองดอนห้าสิบบอกตัวดอนห้าสิบเนี่ยเจอนี่เขาก็เมื่อสวนมักสตรอเบอรี่ นี่ค่ะเขาเจ้าหาก็ปลูกใหม่
No.
ปีหน้านี้ได้เก็บเลยฟาร์มเขาเจ้าใหญ่ใหญ่
Sometimes, sometimes too close, you cannot see.
ระยะแม่นันสวนดอกตาวินตัวนั้น ห้านเขาเจ้ามันอยู่หุ่นโฟทาวฟาร์มกว้างกว้างสวน ตอนนี้เขากำลังขับรถกลับบ้าน ออกจากสวนมักสตรอเบอรี่มาแล้วมื้อนี้ก็อากาศดีดีเนาะ โอเค คลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามให้สาวลาวเด้อเพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป
Make the electricity.
โอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้า บาย
The faster it spin, the more electricity it make.
Can I use my phone right now?
That means it's not making anything.